แตกยอด แตกกิ่งได้ดี พร้อมออกใบใหม่ที่สมบูรณ์ ส่งผลให้พืชผักมีใบเยอะ ใบใหญ่ใบสวยแบบนี้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะพามาดูต้นมะเขือลาย พร้อมบอกเคล็ดลับในการบำรุง ให้ต้นมะเขือ แตกยอด แตกกิ่งได้ดี พร้อมออกใบใหม่ที่สมบูรณ์ และบำรุงต้นให้แข็งแรง ใช้วัตถุดิบเพียงแค่ 3 อย่าง เพียง 3 วันก็จะเริ่มเห็นผล ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเตรียมน้ำเปล่ามาประมาณ 3 ลิตร ใส่น้ำซาวข้าวลงไป 1 แก้ว เทลงไปเลย ตามด้วยนมจืด 1 กล่อง สุดท้ายเครื่องดื่มชูกำลัง ใช้แค่ 1 ฝานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ โอ้โห สีหน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ จากนั้นก็ราดรดให้ทั่วทั้งต้นเลยนะคะ นมมีโปรตีนสูง เมื่อโปรตีนถูกย่อยสลายก็จะกลายเป็นกรดอะมิโน และไนโตรเจน ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของใบและลำต้น น้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากมาย ช่วยให้พืชแข็งแรง เร่งการแตกยอดแตกกิ่งใหม่ได้ดี เครื่องดื่มชูกำลังมีส่วนผสมของวิตามินและเกลือแร่ วิตามิน B จะกระตุ้นให้เกิดการสร้างราก และเกิดการสังเคราะห์แสง ส่งผลให้พืชผักมีใบเยอะ ใบใหญ่ใบสวยแบบนี้นะคะ เหมาะอย่างยิ่งกับพืชผักกินใบ ไม้ดอกไม้ประดับ และช่วงที่ปลูกพืชผักใหม่ๆ ราดรดเพียงสัปดาห์ละ1 ครั้ง ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันค่ะ